พี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ที่นี่ครับ อยู่ที่สวนนะครับสาวคีรีเขต ติดชายแดนมาเลเซีย ที่นี่เขาอยู่ที่หมู่ 4 ครับนะครับบ้านไทยพัฒนาตำบลคีรีเขตอำเภอธานโต จังหวัดยะลาครับ ที่ต้องเน้นเสียงอย่างนี้เพราะว่าที่นี่ครับเดินทางมาด้วยความสุขนะครับ เพราะว่ามิสเตอร์เกษตรนั้นไปทุกที่ทั่วแดนครับเพื่อจะไปติดตามความสุขความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้เรามาโฟวิวครับมากับถนนที่เรียกกันว่ามาสู่ชายแดนมาเลเซียเลยทีเดียว เพราะว่าเจ้าของสวนที่นี่ครับ เธอเป็นสาวนะครับแสนสวยแล้วเธอมาทำสวนทุเรียน ปรากฏว่าเธอประสบปัญหาครับว่าทุเรียนอายุ 9-10 ปีนะครับ ตอนนั้นนะครับอายุ 9-10 ปีของเธอนั้น หมอนทองครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าติดโรคครับ โดยเฉพาะรากเน่าโคนเน่า แล้วเธอบอกว่าผลผลิตเธอไม่ได้เลย เรียกว่าหัวใจของเธอนั้นแทบจะหมดสลายคลายไปจากโลกนี้เลยทีเดียว แต่เธอมาเจอครับ คู่หูมหัศจรรย์พลิกชีวิต ผันชีวิตของเธอ เสริมดวงชะตาของเธอให้มีโอกาสร่ำรวย และปีนี้เธอบอกว่าผลผลิตไม่ใช่น้อย สวยด้วยดีด้วย เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวน และผู้ที่เขามาแนะนำครับผลิตภัณฑ์สามเกลอให้กับเธอวันนี้ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหท่านแรกนี่คือเจ้าของสวนแน่นอนครับ
จ้ะ
มีชื่อมีเสียงไหมครับ
มีค่ะ ชื่อละอองบัวจันทร์นะคะ พี่สาว ทุเรียนสวนสาวคีรีเขตชายแดนมาเลค่ะ
โอ้โหบอกชื่อเสร็จสรรพเลยนะครับอีกท่านหนึ่งนั้นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์สามเกลอชื่ออะไรครับ
ชื่อพัฒนันท์ ภควัตวิชยานนท์ค่ะ
โอ้โหนี่ถือว่าทั้งสองท่านเนี่ยเราแทบไม่ต้องสัมภาษณ์กันแล้วหรอกครับเรื่องความสวยงามของเธอเราคงจะมาสัมภาษณ์กันเรื่องความสวยงามนะครับของสวนแห่งนี้นะครับว่าเธอนั้นปลูกอย่างไรทำอย่างไรกับผลิตภัณฑ์สามเกลอที่เธอนำมาใช้ครับโอกาสนี้ผมขออนุญาตทำโอกาสนี้ผมขอถามพี่สาวก่อนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเรียกชื่อนั้นนะครับ
จ้ะได้ค่ะ จ้ะ
พี่สาวครับสวนแห่งนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสวนที่ปลูกทุเรียนนะครับมากี่ปีแล้วครับอายุ
11 ปีจ้ะ
อ๋อสวนที่เราเห็นนี่อายุ11 ปีแล้ว
จ้ะ11 ปี
ส่วนใหญ่สายพันธุ์ที่ปลูกนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองกี่ร้อยต้นกันครับ
จ้ะ 600ค่ะ
600 ต้นอายุ11 ปีแล้วนะครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับในสวนแห่งนี้
มีมูซังกิงแล้วก็โหฉี่จ้ะ
หัวฉี่หลากหลายแต่ที่เน้นก็คือ
หมอนทองจ้ะ
600 ต้น
จ้ะ
เอาละครับพัดผ่านมาเลยครับว่าก่อนหน้าที่จะเจอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับหรือผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยนะครับตอนปลูกครั้งแรกๆนั่นนะมันมีปัญหาอะไรกับต้นทุเรียนเราไหมครับ
ค่ะ ไม่มีจ้ะ
ก็ดีมาตลอด
จ้ะดีมาตลอด
มาเริ่มมีปัญหากับทุเรียนตอนอายุทุเรียนกี่ปีครับ
9 ปีค่ะ
9 ปี
จ้ะ
ตอน9 ปีนั่นมีอะไรบ้างครับในสวนทุเรียน
มันจะเริ่มใบเหลืองใบร่วง เหลือแต่กิ่งก้าน เป็นใบไม้กวาดก้านไม้กวาดหมดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วไปดูที่โคนไปดูที่โคนต้นก็มันเป็นปัญหารากเน่า
ครับ อ๋อ
โรคท็อปคอดิน
ท็อปคอดินด้วยนะครับรากเน่านะครับโคนเน่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาพร้อมกันเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นมันตอนอายุ9 ปีนั้นมันเสียหายเยอะไหมครับ
20 กว่าต้นค่ะ
ก็ถือว่ามันเตรียมระบาดเตรียมแพร่แล้วสิ
จ้ะแพร่ระบาดแล้ว
ถูกไหมครับ
ค่ะ
โอ้แล้วตอนนั้นตอนที่พี่หนูนาเข้ามาเห็นสวนแห่งนี้แรกๆนั้น
ค่ะ
มันเป็นโรคอย่างนั้นจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้างที่พี่หนูนามองสังเกตแล้ว
เป็น คือมาตอนแรกเนี่ย คือต้นเนี่ยมันเป็นรากเน่าโคนเน่าเลย แล้วก็ใบไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่มีใบเลยเป็นก้านธูปหมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับแล้วพอเราเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยเราได้ช่วยเหลือดูแลพี่สาวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็แนะนำพี่สาวว่าให้ใช้คู่หูเนี่ยค่ะฉีดพ่นทั้งลงดินด้วยทั้งทาต้นด้วยแล้วก็ ฉีดพ่นที่ใบด้วยค่ะก็บอกพี่สาวว่าช่วงแรกเนี่ยให้พี่สาวทำ7วันครั้ง7วันครั้งก่อนนะคะในช่วงรักษาตอนแรกปรากฏว่าพี่สาวก็ทำประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มฟื้นค่ะ
เดือนหนึ่ง
ยอดเนี่ยเริ่มมาเนาะ
15 วันยอดจะเริ่มเดินจ้ะ
เริ่มมาพี่สาวก็โทรบอกว่าน้องใบมันมาแล้วยอดมันเดินแล้วนะปริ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 แล้วก็ให้น้องเข้ามาดูน้องก็เข้ามาดูนะคะก็ปรากฏว่าเริ่มเห็น ยอดนี่แตกเต็มเลยค่ะอาจารย์คะ
โอ้
ยอดแตกเต็มเลยที่ต้นที่แบบเป็นหลักเน่าคนเน่าเนี่ยก็เริ่มแห้ง ค่ะ
ผมอยากจะถามพี่สาวครับว่าสิ่งที่พี่สาวทำไป15วันและเห็นนะ จากปากพี่สาวว่าพี่สาวเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยที่ตอนนั้นนำอะไรมาทำอย่างไรครับในวิธีกระบวนการคือเราใช้เขาเรียกว่าอัตราส่วนอย่างไรครับ
พี่สาวใช้ ไดโตซาน 40 ซีซีต่อน้ำ
ครับ
20 ลิตร
ครับ
พ่นรอบต้นแล้วก็ลำต้น
ครับ โคนต้นด้วย
จ้ะคุณ
ที่ดินด้วยที่ดินด้วยอ๋อ
จ้ะจ้ะ ทำคือพี่สาวเขาแนะนำมา 20 ซีซีพี่สาวไม่เอา ความที่ใจร้อน
ครับ
ของเราไม่สบายมานานแล้ว
ครับ
ใช้ 40 ซีซีเลย
พี่สาวใช้ 40 ซีซีเลยพี่หนูนาบอกมาน้อยไม่เอา
ใช่ ไม่เอาไม่เอา
เราใช้ 40 ซีซีเพื่อ
เพราะเขาบอกว่าเขาท้าผลิตภัณฑ์ของเขา
ครับ
พี่สาวก็อยากลองไงเป็นคนที่ท้าทายเอาไป 40 ซีซีไปเลย
ก่อนที่จะเจอพี่หนูนาเนี่ยตอนนั้นอ่ะเราได้รู้ผลิตภัณฑ์มาจากไหนกันครับ
ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook
อ๋อ
พี่สาวศึกษา
พอตอนที่เราเดือดร้อนเนี่ย เราไม่รู้หาทางออกยังไงมันก็มีอันหนึ่งที่เราเข้าไปดู
ใช่ ใช่ Facebook
ก็จาก Facebook
จ้ะ
ของคู่หูมหัศจรรย์
จ้ะ
แล้วตอนนั้นเรามีความเชื่ออย่างไรครับตอนนั้นที่เราเข้าไปดูนะ
ก็บอกว่านี่แหละดูอาจารย์ไง
เอาดูผม
ใช่
โอ้นี่ พี่ได้ดูผมด้วย
ใช่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากครับพอดูแล้วเราก็เห็นว่ามีสวนอื่นๆที่เขามีปัญหาแบบเดียวกับเรา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็นำมาใช้
ใช่
แต่
ส่วนที่พี่สาวดูนั้นมันจะไม่หนักเหมือนของพี่สาว
อ๋อ
แต่ละแปลงที่ดูมาศึกษามามันไม่หนัก
ครับ
มันไม่หนักของพี่สาวหนักกว่า
อ๋อของเราหนักกว่าเราก็เลยมาเพิ่มปริมาณด้วย
ใช่
ความรู้สึกของเราเอง
ใช่
พี่สาวครับมันมีปัญหาไหมครับกับการที่เราเกิดแปลกประหลาดกว่าเขาหนักกว่าเขาเพราะพื้นที่ที่เรามาอยู่เนี่ยมันแตกต่างกับที่อื่นเขา
ใช่ มันเป็นที่ชื้น ป่าอุดมสมบูรณ์เป็นป่าต้นน้ำ
อ๋อดังนั้นความชื้นมันสูง
สูงมาก
โรคที่เป็นก็เลยแตกต่างกับที่อื่นเขา
เยอะ ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่มันพัฒนาด้วยสภาพแวดล้อมด้วยถูกไหมครับ
ค่ะจ้ะ
สภาพแวดล้อมชื้นนะครับมีความชุ่มชื้นสูงนะครับตลอดจนเต็มไปด้วยป่าเก่าแก่ป่าต้นน้ำก็เลยเป็นโรคมากกว่าเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องใช้อัตราส่วนมากกว่าเขา
มากกว่า
อ๋อพอใช้มากกว่า15วันที่เมื่อกี้ทั้งพี่หนูนา
15 วัน
ทั้งพี่สาวยืนยันว่า15วันเห็นการเปลี่ยนแปลงจากอะไรบ้างครับ
จากเริ่มปลียอดมา
ปียอดใหม่นะ
จ้ะปลียอดใหม่จากที่ว่ากิ่งไม่มีใบไม่มีอะไรเลยเริ่มปลีมา15 วันเริ่มมาเห็นชัดเลย
โอ้ ครับตอนนี้ใช้มากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
พี่สาวใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ7 เดือนแล้วจ้ะ
7 เดือนที่แก้ปัญหาให้เราได้
ค่ะ
พอ7 เดือนแก้ปัญหาเราได้เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าในขณะนี้ต้นของเราดูแล้วเป็นไง
สมบูรณ์แล้วจ้ะ
สมบูรณ์แล้ว
จ้ะ
ไม่มีโรคหลงเหลือแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าต้นทุเรียนก็รอด
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เราก็รอด
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรอีกแล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เอาละครับ เมื่อดูแลต้นดีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาถึงว่าเราจะต้องทำใบทำดอกและทำผลถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
มาคุยถึงคู่หูมหัศจรรย์ก่อนที่เรามาใช้
จ้ะ
เราใช้ยังไงในการดูแลเรื่องใบครับ
ทำใบใช่ไหมทำใบพี่สาวจะใช้200
ครับ
ลิตร น้ำ200 ลิตรกับไอ้นั้น200 ซีซีแล้วก็ผง20 ช้อน
ครับผม
ฉีดพ่นลำต้นแล้วก็กิ่งก้านลำใบเนี่ยค่ะ
ครับ แล้วเห็นอะไรที่เราแตกต่างกับเมื่อ 9 ปี 10 ปีที่ผ่านมาบ้างครับ
แตกต่างใบเริ่มสวยยอดเริ่มมาสวยแตกยอดสวยใบหามค่ะ
ใบงามขึ้นนะครับ เอาละครับ เมื่อใบงามแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันเตรียมไว้สำหรับเก็บสะสมอาหารถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถึงดอกล่ะครับ ดอกเป็นยังไงบ้าง
ดอกตอนที่ดอกที่เราใช้
จะทำดอกนะครับ
ค่ะทำดอกพี่สาวไม่ได้ทำเลยค่ะคือดอกจะออกมาเองเลย เพราะว่าเราพ่นในนี้15 วันครั้ง15 วันครั้ง
เมื่อก่อนเราทำยังไงให้มันออกดอกครับ สมัยก่อน
เมื่อก่อนพี่สาวต้องหว่าน8 24 24แล้วก็เปิดตาดอก
ต้องมีนู่นมีนี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่ใช่
แต่หลังจากบำรุงใบแล้วก็สามารถมีตาดอกเกิดขึ้นเลย
ดอก ค่ะมาเองเลยดอกมาสวยค่ะดอกสวยมากเลยที่พี่สาวถ่ายให้หนูนาดูเลย
ดอกเยอะดอกสวยแล้วก็ความสมบูรณ์ของดอกนี่คือเท่าที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยคือดอกสมบูรณ์มาก
ตอนนี้พอมาถึงปุ๊บแล้วลูกมันติดยังไงครับ
ติดลูกดีค่ะ
ติดลูกดีนะ
จ้ะ
อายุ 11 ปีเนี่ยเราไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
ต้นละ60 ถึง 70จ้ะ
11 ปีนะครับ เมื่อก่อนเคยไว้ขนาดนี้ไหมครับ
แต่ก่อนมันไม่ติดเยอะค่ะปีนี้ที่พี่สาวใช้นะ
ครับ
รูปทรงจะสวยหนามสวย
ครับ
แล้วก็น้ำหนักก็ดี
ครับ
เพราะว่าตอนที่ว่าวันที่20ที่ผ่านมาเนี่ยพี่สาวตัดไปส่ง
20 กรกฎาคมนี่นะฮะ
ใช่รุ่นแรกสาวตัดไปส่ง พ่อค้าบอกว่าไม่ต้องคัดแล้วสวนพี่สาว
อุ้ย
หนามสวยหนามเขียวหมดเลย แกบอกว่าไม่ต้องคัดแล้วไป
เห็นคนจีนก็เข้ามาถึงที่นี่
มาถึงสวนเลยค่ะเขาบอกว่าสวนพี่สาวหนามสวยภาษาจีนเขาเรียกหนามจี
น้ำหยี
หนามหยี
น้ำหยีฮะ
พี่นี้อ่ะแฟนพี่สาวบอกว่าตั้งแต่ทำทุเรียนสวนนี้มา คือทุกปีอ่ะแกไม่เคยต้องขึ้นตัดแต่งอ่ะแต่ปีนี้อ่ะแกบอกว่าเป็นปีแรกที่คือแกต้องขึ้นแต่งลูกอ่ะไม่ใช่แต่งกิ่งนะคะคือแต่งลูกเพราะว่าแกบอกว่าลูกมันดกมากอ่ะถ้าไม่เอาออกเนี่ยเกรงว่าคือมันจะไม่โอเคก็เลยบอกว่าเป็นปีแรกที่พี่นี้แฟนพี่สาวอ่ะ
อ๋อ
แต่งลูก
แต่งลูก
โอ้
ที่ผ่านมาไม่เคยแต่งลูกเลยเพราะว่ามันติดน้อย
ครับปีนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นกันเลย
ค่ะ
ตื่นเต้นตื่น
ปีนี้เองซึ่งเป็นสามีของพี่สาวก็ตื่นเต้นไปด้วย
ตื่นเต้น
ตนถึงขั้นไม่เคยขึ้นต้นไม้มาเป็น10 ปี ปีนี้จะเป็นต้องขึ้นแล้วเพื่อไปตกแต่งลูกมันนะครับก็หมายความว่า
ใช่ ใช่ใช่
ดีงามนะครับอลามซวงกันเลยทีเดียว ในผลล่ะครับ ความตรงต่อสายพันธุ์เช่นสีของผลผลิตแป้งนะครับความอวบของภูเป็นอย่างไรครับ
สมบูรณ์ค่ะ
ครับ
เม็ดนี้จะเม็ดลีบเนื้อเยอะ หวานมันแล้วที่ ขายออนไลน์ก็บอกว่าพี่สาวทุเรียนพี่สาวปีนี้กรอบอร่อยมากเลย
โอ้เราส่งไปทางออนไลน์ด้วย
ใช่
พอเราบอกทุเรียนสวนของสาวคีรีเขตติดมาเลยเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่
ตอนนี้กระเพื่อมไปถึงเซี่ยงไฮ้
ดัง ใช่
ดังไปทั่วประเทศแล้วโอ้โหท่านที่เคารพครับนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับลดทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเลยนะครับไม่ว่าต้องใส่สารเพิ่มเติมอะไรเลยในการจะทำให้เกิดนะครับทั้งหนามสวยหนามเขียวนะครับหนามไม่ติดจีบอะไรต่างๆเมื่อก่อนต้องบำรุงทุกเรื่องทุกราวในหลายขั้นตอนในหลายผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งค้นคว้าหามาโดยตลอดณวันนี้พี่สาวครับในฐานะที่พี่สาวเนี่ยมีความมั่นใจขนาดนี้นะครับขนาดนี้ผมอยากถามนิดเดียวนะครับเรื่องผลผลิตมั่นใจขนาดนี้แล้วนะครับ
ใช่
ปีที่ผ่านมานะตอนมันอายุสัก9 ปี 10 ปีนะ600 กว่าต้นเนี่ย เราได้กี่ตันกันครับ
ที่ผ่านมา 600 กว่าต้นพี่สาวได้แค่30 ตัน
30 ตัน
จ้ะ
เมื่อ9 ถึง 10 ปีที่ผ่านมาเอาแค่นั้นพอ ปีนี้เข้าสู่ปีที่11นะครับแล้วใช้มา7 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ตัดรุ่นแรกไปเมื่อ20 กรกฎาคมใช้มาตั้งแต่มกราถูกไหมครับ
จ้ะ
ปรากฏว่าขนาดนี้ครับที่ตัดรุ่นแรกไปแล้วเนี่ยกี่ตันแล้วครับ
ที่ตัดรุ่นแรกไปแล้ว5 ตันจ้ะ
5 ตัน
จ้ะ
ที่ค้างอยู่เนี่ยในขณะนี้รุ่นต่อไปเนี่ยนะครับเราคิดว่าเหลืออีกสักกี่ตันครับ
ประมาณ40 ตันได้
40 ตัน 50 ตัน
จ้ะ
ดังนั้นก็หมายความว่าปีนี้นะครับจากเคยได้30 ตันปีนี้คาดเดาว่า50 ตันน่าจะถึงมือเรา
ใช่
ครับผมแล้วกิโลเป็นไงเข้ากิโลมันเป็นไงบ้างครับต่อลูกต่อลูกเนี่ย
ก็มี3 โล4 โล5 โลค่ะไม่เกิน6 โล
ไม่เกิน6 โลที่เรียกว่าเหมาะเลย
จ้ะ
ถ้าคนจีนเขาเรียกว่าลงกล่อง
ลงกล่องหมดเลย
ลงกล่องพอดีโอ้ท่านที่เคารพครับพูดแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เรียกว่าอยากจะให้แรงกระเพื่อมเนี้ยไปสู่เกษตรกรนะครับที่แม้จะปลูกในผืนแผ่นดินไหนก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะพี่สาวเนี่ยนะครับในผืนแผ่นดินของเธอเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยป่าที่ชุ่มชื้นแล้วก็เป็นป่าต้นน้ำต้นไม้ใหญ่ที่เรียกว่าต้นไม้เก่าแก่ป่าเก่าแก่นะครับที่สำคัญเธอบอกว่าช่วยลดทุกขั้นตอนนะครับนี่คือความสุขของเกษตรกรอยากให้พี่สาวได้พูดถึงความสุขอย่างนี้ความยั่งยืนอย่างนี้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศด้วยครับว่ามันเป็นอย่างไรถึงมั่นใจขนาดนี้ครับ
มันพลิกชีวิตพี่สาวอะค่ะ พลิกชีวิตที่ว่าทุเรียนเรา20 ต้นถ้าเราเริ่มใหม่ปลูกมากว่าจะได้ผลผลิตเราก็ต้องเหนื่อยต้องดูแลรักษา พอเรามาเจอตัวนี้เราก็ คือ พลิกชีวิตเลยค่ะ20 ต้นถ้าว่าเราขายเป็นผลผลิตนี้ก็เราก็ได้หลายแสนอยู่ ถ้าท่านเกษตรกรท่านใดที่ว่ายังไม่มั่นใจศึกษาดูทดลองสิคะทดลองเลยค่ะไม่ต้องกลัว ประสบปัญหาความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ
ครับ สั้นๆได้ใจความแต่คนที่มาดูแลอย่างใกล้ชิดสิครับท่านก็มีความที่อยากจะให้พี่น้องการเกษตรของเรานะครับได้มีความสุขเช่นเดียวกับพี่สาวพี่หนูนาครับช่วยบอกเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าด้วยครับ
ค่ะก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหารากเน่าโคนเน่าเหมือนพี่สาวนะคะ ก็ลองใช้ดูนะคะ มันหายจริง ๆค่ะ มันหายจริงๆนะคะ เพราะว่าหนูนาเองก็ไปดูมาหลาย ๆ สวนแล้วนะคะ ที่เขาใช้ 7 วันครั้ง 10 วันครั้งเนี่ยทั้งเวอร์แพนไคโตซานหรือว่าปุ๋ยหญิงเกษตรค่ะ ก็หายจริง ๆนะคะ ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือพลังจิตพลังใจของคนไทยด้วยกันนะครับที่อยากจะให้พี่น้องผู้ทำงานการเกษตรนะครับได้มีความก้าวหน้ามีความยั่งยืน แล้วก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะนี่คือสามเกลอเวอร์แพนครับที่เรียกว่าเป็นอินทรีย์ในการเกษตร ที่ทำให้การเกษตรของไทยนั้นนะครับมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และก็ทรงคุณค่าทำให้เขาเหล่านั้นได้เงินตราเข้ามา ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับสิ่งที่ท่านได้นั้นก็คือเป็นความสุข วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สาวและพี่หนูนาเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้มาร่วมกันมอบความสุขให้กับการเกษตรทั่วประเทศเลย ความยั่งยืนอย่างนี้ครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะเดินทางไปทั่วประเทศไทย เพื่อให้เห็นว่าความยั่งยืนและลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตหัวใจของเกษตรกรไทยจะเรียกกันว่าเต้นพร้อมๆกันทั่วประเทศครับโอกาสนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะหัวใจเต้นพร้อมๆกันกับความยั่งยืนด้านการเกษตรที่ไหนนั้นติดตามเราไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ